เน้นๆเต็งๆให้ 1 คู่นะครับแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างนิวคาสเซิลและคู่นี้ก็จะคิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนทางด้าน Head to Head 5 นัดหลังสุดของ 2 คู่นี้ที่เคยพบกันแอสตันวิลล่าชนะไป 1 ครั้งนิวคาสเซิลชนะไป 3 ครั้งเสมอกันไป 1 ครั้งจากสถิติ 5 นัดหลังสุดนิวคาสเซิลข่มแอสตันวิลล่าอยู่พอสมควรนะครับ3 นัดหลังสุดที่เขาได้เจอกันนิวคาสเซิลยิงไปทั้งหมด 11 ลูกโดนยิงแค่ 2 ลูกเท่านั้นและนัดล่าสุดที่เขาได้เจอกันนะครับแอสตันวิลล่าได้บุกไปแพ้นิวคาสเซิลมา 3-0 ในเกมลีกที่ผ่านมาช่วงปลายปีที่แล้วนะครับนิวคาสเซิลจากที่เราได้ดูตอนนี้ถือว่าฟอร์มดีมากจากที่เราเห็นกันสถิติก็เห็นกันอยู่เก็บชัยชนะรวด 5 เกมในลีกที่ผ่านมาและยิงไปทั้งหมด 15 ประตูแถมยังมีถึง 3 นัดนะครับที่สามารถรักษาคลีนชีทได้อีกด้วยแต่ระดับแอสตันวิลล่าเนี่ยก็คงไม่ปล่อยให้ใครมาบุกลูบคมง่ายๆกันอยู่แล้วฟอร์ม 4 เกมสุดท้ายในลีกก็ชนะรวดมาเหมือนกันเกมนี้จะกระพริบตาไม่ได้ 90 นาทีต้องดูให้ครบนะครับรับรองว่างานเดือดแน่นอนครับคู่นี้แต่สำหรับผมเองมองว่าแอสตันวิลล่าได้ใช้พลังงานในรายการแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเมื่อกลางสัปดาห์ไปมากเกินไปครับอาจจะส่งผลถึงนัดนี้อยู่บ้างแอสตันวิลล่าพบกับนิวคาสเซิลคู่นี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนลองปอปอที่นิวคาสเซิลยังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอๆชนะให้ด้วยครับอยู่ให้ถูกที่ที่ที่ชัวร์ครับที่นี่ผมรับประกันคัดกรองมาอย่างดีติดขัดตรงไหนแจ้งในกลุ่มหรือส่วนตัวได้เลยติดเรื่องให้ตลอด 24 ชั่วโมงครับถ้าถูกใจหรือแอบได้ใจฝากพี่ๆแอดบ้านเขียว @tc168 ไว้ในดวงใจด้วยนะครับผมว่าพวกพี่ๆทุกท่านมีแนวทางการตัดสินใจของตัวเองกันไว้อยู่แล้วบทวิเคราะห์กับแนวทางเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งในการทำคลิปเท่านั้นชอบก็ใส่ไม่ใช่ก็สวนผมเชื่อว่าทุกคนมีดีอยู่ที่ตัวอยู่แล้วจะกลัวอะไรยังไงขอให้ผลในค่ำคืนนี้และการตัดสินใจออกมาแบบแฮปปี้มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ